คุณผู้ชมมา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 ดูดินแปลงนี้ก่อน เดี๋ยวฟิล์มขุดให้ดูเลยนะ นี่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 โอ้ยให้ดูใกล้ๆ นี่ดูดินดีมากๆนะคะ แปลงนี้เป็นดินร่วนหรือว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่าดินดำปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็ดี และที่สำคัญดูวิวภูเขาเกือบสามร้อยหกสิบองศาเลย สวยมากๆ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ไปรับชมคลิปเต็มพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้เราพามาชมที่สวยๆอีกแล้วนะคุณผู้ชมดูทางด้านหลังสิ คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม โอ้โห อยากจะบอกว่าแปลงนี้เนี่ยเห็นวิวภูเขาเกือบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ ทางด้านหลังแปลงของเราก็เห็นวิวภูเขา ไปทางด้านหน้าก็เห็นนะคุณผู้ชมนี่ แล้วที่สำคัญติดถนนสองด้านเลย เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู สำหรับที่กล้องแพนไปนะคะก็คือเป็นติดด้านที่ติดถนนหินคุกนะคุณผู้ชมหน้ากว้างติดถนนหินคุกเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเลยนะคุณผู้ชมดูจากแนวธงนะธงสีเขียวฝั่งนี้ยาวไปตามรูปถนนนะคะไปจนสุดธงนู่นเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะและอีกฝั่งหนึ่งก็ติดถนนเหมือนกันส่วนทางด้านนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะหน้ากว้างหนึ่งร้อยเมตรดูจากธงเหมือนกันคุณผู้ชมธงนี้ยาวไปจนถึงธงนู้นเลยนะคะหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตหนึ่งร้อยเมตรติดถนนสองด้านแปลงพื้นที่ของเรานี่คือกว้างขวางมากแปลงใหญ่ๆนะคุณผู้ชมสิบสี่ไร่สองงานแปดสิบเก้าตารางวานะพร้อมกับวิวภูเขานี่เลยสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะแปลงนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอยากจะบอกว่าคุ้มมากๆถ้าคุณผู้ชมได้ไปครอบครองที่สำคัญไปกว่านั้นนะอยู่ในชุมชนน้ำครบไฟครบ คุณผู้ชมเห็นเสาไฟไหม นี่แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะ ก็คือเนี่ยที่กล้องแพนไปก็เป็นบ้านคนแล้วแล้วคือทางตลอดทั้งเส้นเส้นเข้าไปทางด้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านนะคะทางด้านนี้ไปก็เป็นหมู่บ้านจากที่มือฟิล์มชี้เนี่ยไปทางด้านนี้จะไปถนนใหญ่นะคะเป็นถนนลาดยางเนี่ยเราลงมาจากถนนลาดยางแค่ประมาณห้าร้อยเมตรเอง ตอนที่ลงมาจะเจอถนนหินคุกไม่กี่ไม่กี่ร้อยเมตรแล้วก็จะมาเจอถนนคอนกรีตหน้าที่เราแล้วนะคะคุณผู้ชมแปลงนี้สิบสี่ไร่สองงานแปดสิบเก้าตารางวาตอนเนี้ยก่อนหน้านี้คือหญ้ามันรก แล้วทีนี้เขามาเคลียร์พื้นที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์จะได้มองเห็นขอบเขตที่ชัดเจนนะคะแปลงนี้ น้ำมีน้ำประปาแล้วดินดินเหมาะสำหรับทำการเกษตรนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูดินก่อน อ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นดินออกดินร่วนนะคะดินร่วนนี่ นี่ดินดีนะคะเหมาะสำหรับทำการเกษตรเนาะ รอบข้างเพื่อนบ้านเขาก็ทำการเกษตรกันอยู่นะคะคุณผู้ชม ส่วนใหญ่แถวนี้เขาจะปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกพืชหมุนเวียนนะคะเพื่อเป็นการปรับหน้าดินนะคะแล้วก็ ต้นทุนมันไม่สูงถ้าคุณผู้ชมได้ไปเนี่ยจะปลูกพืชก็ได้จะทำการเกษตรก็ได้หรือว่าจะสร้างที่พัก บ้านพักต่างอากาศก็สามารถทำได้เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนน้ำไฟครบนะคะแล้วก็พื้นที่เนี่ยมันเป็นแปลงใหญ่สามารถจัดสรรได้หลายอย่าง วันนี้อากาศเย็น อากาศเย็นนะคะคุณผู้ชมเนี่ยตอนที่ฟิล์มมาถ่ายเนี่ยตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้วมันมีลมพัดเย็นมากแต่ว่าแดดมันแรงนะแต่มันไม่ร้อนเนาะโซนจังหวัดกาญเนี่ยถ้าเป็นหน้าแล้งมันอาจจะหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันร้อน หรือว่ามันอาจจะแล้งมันมันเป็นบางพื้นที่นะคะแต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยมันอยู่ใกล้เขา เนาะอยู่ใกล้เขาอากาศมันก็เลยดีอากาศมันก็เลยเย็นถ้าคุณผู้ชมสร้างบ้านพัก บริเวณนี้สามารถทำได้เลยนะคะตื่นเช้ามาดูเห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยมันแปลงมันขนาดใหญ่อะค่ะมันสามารถจัดสรรได้หลายอย่างจะทำเป็นปลูกพืชปลูกพืชผักก็ได้ทำบ้านด้วยก็ได้เก็บไว้ทำการเกษตรก็ได้หรือจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ได้เพราะว่าราคาที่เรามานำเสนอวันนี้ ราคาต่อไร่เนี่ยไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น เลยนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่ นะอ่ะของเราอยู่ที่ตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี สิบสี่ ไร่สองงานแปดสิบเก้าตารางวานะคะยกแปลงเนี่ย สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองเนาะอย่างที่ฟิล์มแจ้งเฉลี่ยต่อไร่ยังไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น เลยคุ้มสุดๆเลยนะถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรมาสอบถามได้หรือจะเข้ามาชมที่จริงก่อนก็ได้นะคะฝากไว้ด้วยกับแปลงสวยๆแปลงนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวที่ดินสวยๆนะคะฝากติดตามพวกเราด้วยนะถ้ารับชมทาง Facebook นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชมใน YouTube นะคะฝากกดกระดิ่งกิ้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 งนะคะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหากเรามีการลงคลิปรีวิวที่ดินสวยๆราคามิตรภาพมีให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะคะฝากไว้ด้วยกับช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรค่ะ